ใส่แผ่นกันร้อนที่หลังแล้วแดดก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วนะคะ
เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คาดว่าจะให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ แต่ทีนี้วันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนแต่เช้าเลย เราก็เลยต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ตาบวมนะคะ บวมแดด <laughs>
นี่ค่ะคือตัวช่วยของเรานะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้งานกันเลยค่ะ เราก็จะหยิบแผ่นกันร้อนนะคะ เอามาสวมจากด้านบนขึ้นมาเลยนะคะเนี่ยสวมหัวลงมาเลย จริงๆแล้วตรงสีส้มนี่คือเข็มขัดนะคะ จะขยับได้แต่เราขี้เกียจถอดนะคะ สายสีดำที่คล้องไหล่ก็ปรับได้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมัดได้ขยับตามตัวเราตัวอ้วนตัวผอมนะคะ ปรับได้ตามตัวของเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เข็มขัดก็รูดเลยนะคะ เสร็จจากเกี่ยวข้าวก็ไปใช้ที่งานอื่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาลงมือเกี่ยวกันเลย ใส่แผ่นกันร้อนที่หลังแล้ว แดดก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้แล้วนะคะ เราก็จะเกี่ยวข้าวได้ทั้งวันนะคะ แบบนี้นะคะ สะดวกมากเลยนะคะ เบาด้วยนะคะ ตรงที่เราใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เพื่อนๆมาเราใช้เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ซึ่งจะมีความเบานะคะ แผ่นนี้มาเป็นแผ่นป้องกันความร้อนนะคะ ป้องกันความร้อนได้ดี กันฝนได้ด้วยนะคะ แต่กันลมไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆบางคนก็ถามนะคะว่าทำไมใส่แผ่นกันร้อนแล้วยังต้องใส่หมวกอีก ที่เราใส่หมวกนี่ก็คือการเกี่ยวข้าวของเราคือจะก้มๆเงยๆใช่ไหมคะ เราก็จะใส่หมวกเวลาที่เรายืนขึ้นมาวางกำข้าวเนี่ยก็จะใส่กันความร้อนในแนวแนวตรงนะคะ แต่ที่แผ่นกันความร้อนนี่ก็คือใช้กันความร้อนของแผ่นหลังนะคะ ซึ่งระยะเวลาที่เราก้มเกี่ยวข้าวกว่าจะเต็มกำมือนะคะ จะใช้เวลานานมากกว่าที่ระยะเวลาที่เรามาวางก้อนข้าวนะคะ ก็เลยทำให้เราต้องใช้ทั้งหมวกและก็แผ่นกันความร้อนที่หลังนะคะ ช่วงเวลาที่เราเกี่ยวข้าวในทุกวันเราก็จะใส่แผ่นกันร้อนทุกวันนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งที่ใส่หมวกช่วยก็คือกลัวหน้าเป็นฝ้าหน้าดำนะคะ ทำให้การเกี่ยวข้าวของเราได้ตลอดวันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ